Hello everybody นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับเพื่อนๆ นะ อากาศก็ดีเลยนะครับ บดๆ มืดๆ จะอี้นะครับ สะดวกต่อการทำงานนะครับ วันนี้เราก็จะมีเป้าหมายนะครับผม คือเราจะทำการย้ายนะครับผม เอ๊ะ บ่ใจ้ว่าย้ายนะครับ ฮ้องว่าขยายพันธุ์กล้วยนะครับ อันนี้บ่ใจ้ อันนี้เป็นตี้ตากผ้านะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราจะ พื้นที่ตี้เฮามันว่างๆ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับ มันปลูกอะหยังแล้วมันก็ขี้คร้านผ่อขี้คร้านกอยนะครับ ก็เลยว่าจะปลูกกล้วยนะครับ แต่ว่ากล้วยตรงชุดนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะเอาออกนะครับ เพราะว่ามันเป็นกล้วยน้ำว้าตี้มีเม็ดในนะครับ เดี๋ยวจะต้องเอาออกนะครับ พอมันมีเม็ดในเนี่ย มันกินแล้วมันบ่สะดวกนะครับ จะต้องรื้อออกแล้วจะเอากล้วยนะครับ ต้นกล้วยพันธุ์น้ำว้าต้นเตี้ยมาปลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะใจ๊พื้นที่ประมาณสักหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ปลูกประมาณสี่ต้นนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วนะครับผม น่าจะได้ตรงนี้กับตรงนี้แหมนะครับ ประมาณหกจุดนะครับ แล้วกล้วยเราจะเอาตี้ไหนนะครับ กล้วยของเรานี่ก็จะเป็นกล้วยตี้อยู่ตรงนี้ครับเพื่อนๆ ตรงนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าต้นเตี้ยนะครับ ตี้เฮาได้พันธุ์มาจากบนดอยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ ต้นนี้ทรงต้นก็จะประมาณนี้นะครับผม ความสูงเนี่ยอยู่ตี้ประมาณ 160 ถึง 100 ถึง 200 นะครับเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ แล้วก็พันธุ์นี่มันเป็นพันธุ์ดีมากเลยนะครับเพื่อน นี่นะครับ ออกแล้วนะครับ นี่นะครับผม ต้นก็ออกแล้วนะครับ อันนี้ก็มีผึ้งนะครับผม หมู่มวลภมรทั้งหลายก็มาดอมดมนะครับ มาช่วยขยายพันธุ์นะครับ แล้วทีนี้นะครับ ต้นที่เราจะเลือกนะครับ ก็คือต้นลักษณะทรงต้นเนี่ยนะครับ ก็ประมาณทรงประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ความสูงอยู่ประมาณสักเมตรปลายๆ นี่นะครับ นี่ครับ จะเอานี้ แต่ว่าต้นนี้เราจะบ่เอา เพราะว่าเราจะรอนะครับผม รอให้มันอันนี้ก่อน และแหมอย่างหนึ่งนะครับ คือฮากของเปิ้นนี่มันจ๋มนะครับ มันก็บ่เหมาะกับการขยายพันธุ์ เพราะว่าอันเราจะรอให้มันเจริญเติบโตกันนะครับผมเพื่อน กอนี้ก็จะเว้นไปนะครับ แล้วเรามาดูกอนี้นะครับผม กอนี้ก็บ่ได้นะครับ กอนี้ต้นนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าบ่ได้ เพราะว่ามันมีอยู่สองนะครับ อันนั้นบ่เกี่ยวเนาะนะครับ แล้วก็ไอ้ต้นนี้มันก็ติดปีแล้วนะครับ มันก็สูงขึ้นไปแหมหน่อยนะครับผม อันนี้คือพันธุ์กล้วยน้ำว้าต้นเตี้ย แต่บ่ฮู้ว่ามันกลายพันธุ์หรือว่าอย่างไรนะครับ มันก็สูงขึ้นไปแหมหน่อยนะครับ แต่ก็บ่ได้สูงเยอะนะครับผม แต่ต้นที่เราจะเอานี่คือต้นตรงนี้ นี่ครับ ที่บอกว่าฮากมันลอยนะครับ หรือว่าตัวของต้นมันลอยเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาสองต้นนี้ออกไปเลยนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าตรงนี้บ่ค่อยได้ดูแลนะครับ ก็จะเอาตรงนี้ออกไป ไปขยายอยู่ตรงปุ้นนะครับ ตอนนี้ได้ตรงนี้สองต้นแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปขอนะครับผม ต้นกล้วยนะครับ ธรรมดานะครับ ธรรมดา พันธุ์ธรรมดา กล้วยไต้ธรรมดาเนี่ย ฝั่งปุ้นนะเพื่อนๆ นี่นะครับ อันนี้ขอลุงหงวนเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเอาของเปิ้นมาสักหนึ่งชุดนะครับ นี่หันก่อ ชะโงกไปนะครับ อันนั้นของเปิ้นจะสูงกว่าของเฮานะครับ ของเปิ้นนี่สูงเกือบ 3 เมตรด้วยซ้ำไปเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นภารกิจนะครับ ตี้เฮาจะทำกั๋นในวันนี้นะครับ อย่างน้อยๆ นี่ขอปลูกได้ก่อนสักสองต้น คือต้นตรงปุ้นนะครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเฮามาดูกั๋นนะครับว่า พอเฮาปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว พื้นที่ในก๋านปลูกเฮาจะมีมอกใดนะครับ ต๋อนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ บายบาย บายบายครับ